สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับก้อยอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เนาะทุกคน ก้อยก็จะมาชวนทุกคนคุยเรื่องผู้ชายกันค่ะ ก็มีคนถามเข้ามาว่านะคะ ไปอ่านเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะ เขาถามมาว่า หนุ่มไทยกับหนุ่มลาวเนี่ยแตกต่างกันมากเหรอ ทำไมผู้หญิงลาวถึงชอบผู้ชายไทยกันนักหนา อะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนนะว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกของคนเราอะ มันไม่เหมือนกันเนาะ อย่างแบบบางคนบอกว่าผู้หญิงคนลาวนะ สาวลาวนะ ชอบเข้ามาทำงานที่เมืองไทยแล้วเข้ามาหาแฟนที่เมืองไทย ว่าจั่งซี้เนาะ ก็เอาจริงๆ อันเนี้ยต้องพูดตาม อันเนี้ยก้อยพูดตามความรู้สึกของก้อยเองนะ คือส่วนตัวก้อยเนี่ย บ่ได้ตั้งใจที่เข้ามาหาแบบ ฉันต้องมาหาแฟนที่เมืองไทยนะ อย่างงี้เนาะ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะทุกคน ที่ตั้งใจเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ย จุดประสงค์เลยก็คือ อยากจะเข้ามาหางาน มาทำงานหาเงินที่เมืองไทย เพื่อจะได้มีกินมีใช้เหมือนคนอื่นเขาเนาะ ในความคิดของเรา คือเราอะก็เข้ามาทำงานที่เมืองไทยตั้งแต่อายุ 14 15 เนาะทุกคน จนแบบป่านนี้ก็อายุจะ 30 แล้วอะ มันก็คือตอนนั้นเฮาก็ยังเด็กน้อยอยู่เนาะทุกคน ไม่ได้จะคิดว่าต้องมาหาแฟนที่เมืองไทย ต้องมาหาผัวที่เมืองไทยแบบซี้เนาะ มันก็ไม่ใช่ แต่ว่าคนแถวบ้านนอก อย่างบ้านนอกของเราอะ คือเด็กสมัยเนี้ยเนาะทุกคน พูดง่ายๆเลย เด็กที่บ้านอะ เอาตรงๆนะทุกคน อายุ 14 15 16 เนี่ย เขาอะเอาผัวกันแล้ว แต่งงานกันแล้วเนาะ มีแบบนี้ แต่เราเห็นแบบเนี้ย พอเรามองกลับไปที่บ้านเราอะ เราบอกว่า เอ๊ะ ทำไม เรามองว่ามันยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะ ทำไมถึงแบบว่ารีบเอาผัวกันจังเลย แบบซี้นะ คือคนที่บ้านน่ะไม่มีอะไร ก็คือแบบโตมาแบบอายุพอเป็นสาวหน่อยอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะทุกคน อยู่ในแต่หมู่บ้านนะ แล้วก็แบบเอาผัวแล้วก็ทำไร่ทำนา ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่งไปได้สักพักก็เลิกกันก็มีนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ซะมากกว่า แล้วถามว่า หนุ่มลาวกับหนุ่มไทยเนี่ยแตกต่างกันไหม เอาจริงๆ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะทุกคน คนทุกคนบนโลกเนี่ย มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ไม่ว่าประเทศไหนๆ ก็ตามเนาะทุกคน แล้วก็นิสัยของแต่ละคนอะ มันก็จะไม่เหมือนกันไง ก็คือบางคนชอบพูดมากอะนะ บางคนก็ชอบพูดมาก บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบพูดตลกเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน เราก็จะหาคนที่แบบมันคล้ายๆ กับเรา แล้วเราแบบว่ารู้สึกดี อยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีมากกว่านะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าคนนู้นดี คนนู้นไม่ดีอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ อย่างคนบางคนเขาบอกว่า ทำไมไม่หาแฟนคนที่บ้านตัวเองล่ะ ทำไมต้องหาแฟนต่างประเทศ ความจริงไม่ได้หานะทุกคน จะเรียกว่าบุพเพสันนิวาสก็ได้เนาะ เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหาแฟนเนาะ แล้วก็คนเขาบอกว่า เอาแต่งงานกับคนบ้านตัวเองอะ ได้ค่าสินสอดค่าดองก็หลายเนาะ แบบเป็นหลายๆ ล้านจั่งซี้นะ แล้วก็เวลาจะจดทะบงทะเบียนสมรสอะไร จะทำอะไรก็ตามจะแบบไม่ยุ่งยาก ไม่ใช่ว่าต้องมีเอกสารนู่นนี่นั่นแบบเยอะแยะมากมายแบบนี้นะเนาะทุกคน แต่ว่าแต่งงานกับคนประเทศอื่นมันก็ต้องยุ่งยากว่าต้องมีนู่นมีนี่ มีอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะแบบทำได้ ถ้าไม่มีครบก็ทำไม่ได้ อย่างแบบแต่งงานกับหนุ่มไทยอย่างเงี้ย ก็ต้อง ถ้าจดทะเบียนสมรสก็ต้องมีตังค์นะคะทุกคน <laughs> อย่างแรกเลยมีตังค์นะ ต้องมีตังค์เยอะๆ ถึงจะไปจดทะเบียนสมรสได้ ส่วนตัวคิดแบบนี้ บางคนบอกว่า โอ้ย จดทะเบียนสมรสมันบ่ยากดอก ง่ายๆ สำหรับคนที่มีงบเยอะ มีตังค์เยอะอะ ก็ไม่ยากหรอกเนาะทุกคน ทำง่ายๆ แต่สำหรับคนที่ไม่มีตังค์เยอะอะ อะไรมันก็ดูแบบยากเนาะ มันก็จะประมาณแบบนี้ บางคนบอกว่า ถ้าบางคนคิดว่าชอบคิดว่ามาหาผัวคนไทย เพราะว่าคนไทยเขารวย ก็รวยนะคะทุกคน บางคนเขาก็รวย แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้รวย แต่ก็อย่างว่าแหละ มันอยู่ที่ความรู้สึกเนาะ อยู่ที่ความรู้สึกเนี่ยแหละ ก้อยก็เนี่ยคบกับแฟนของก้อยก็ไม่ได้แบบว่ารวยนะคะทุกคน ก็คือธรรมดา แค่แบบทำมาหากินไปแต่ละวันอย่างเงี้ยเนาะ มันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่า ต้องมาหาผัวคนไทย ชอบผัวคนไทยเพราะว่าคนไทยเขารวย <laughs> อย่างนี้เนาะ ถ้ารวยแล้วนิสัยไม่ดีก็ไม่เอานะคะ ส่วนตัวก็ไม่เอา <laughs> ส่วนตัวชอบคนนิสัยดี ชอบคนขยันทำมาหากินมากกว่าค่ะ ต้องมาทำงานที่เมืองไทยถึงจะได้แฟนคนไทย บางคนก็เห็นว่าบางคน คนที่บ้านคนลาวเหมือนกันเนี่ย มาทำงานที่เมืองไทยกะ เขาก็เจอกับคนหนุ่มลาวเยอะแยะนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาทำงานที่เมืองไทยแล้วจะมีแฟนเป็นคนไทยนะ มันเป็นบางคนเด้ บางคนก็ว่ามาทำงานที่เมืองไทยก็เจอกับหนุ่มแถวบ้านตัวเองเหมือนกัน เจอกับหนุ่มบ้านตัวเอง หนุ่มประเทศตัวเองก็รักกันแบบนี้ก็มีนะคะทุกคน แล้วก็กลับไปอยู่บ้านกันแบบนี้เนาะ ก็มีเยอะแยะ แล้วก็คนที่มาทำงานก็มีแฟนเป็นคนไทยก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะ แล้วก็มันแตกต่างกันยังไง หนุ่มลาวกับหนุ่มไทย ส่วนตัวก็คิดว่าคนไทยนิสัยดีนะคะ ส่วนตัวนะ แล้วหนุ่มลาวนิสัยไม่ดีเหรอ ดีนะคะ นิสัยก็ดีเหมือนกัน แต่การพูดการจาของเขาอะ การกระทำของเขาอะ ก็รู้สึกเหมือนแบบ ความรู้สึกมันไม่ชอบอะเนาะ ก็ยังบอกแหละว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกเนาะทุกคน แล้วก็อีหยัง หนุ่มลาวน่ะ เวลามีงานบุญใช่ไหม งานวัดงานอะไร เขาก็จะไปเที่ยว ไปเที่ยวงานวัด กินดื่มอะไรแบบเนี้ย เชียร์หน้าฮงหน้าฮ้าน อีหยังแบบนี้เนาะทุกคน ก็หนุ่มไทยก็อาจจะมีเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นบางคน หนุ่มลาวก็เหมือนกัน ก็จะเป็นบางคนนะคะ ส่วนตัวที่เจอมาก็จะเจอแบบว่าไปงานบุญ กินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะ ได้พูดกินเหล้ากินเบียร์เนาะ กินเหล้ากินเบียร์ แล้วหนุ่มไทยไม่กินเหรอ กินนะคะทุกคน แต่ก็บางคนเขาก็กินเป็นบางวันเนาะ บางคนก็กินเป็นบางวันบางวัน ส่วนหนุ่มที่ลาวเนาะ กินและกินเยอะมาก กินเกือบทุกวันเลย กินแบบเยอะๆ กินจนแบบเป็นแบบนี่เลยอะทุกคน แบบเป็นลังเบียร์ เป็นแบบสูงๆ ยาวๆ เลยแหละ ลังเบียร์นะ คนที่เขากินก็กินจริงๆ เลย ส่วนมากก็จะเจอแต่แบบนั้น แล้วก็รู้สึกว่าไม่ชอบนะคะทุกคน ก็เลยไม่ค่อยชอบแบบนั้น พอเราได้มาเจอคนที่ คนหนุ่มไทยที่แบบรู้สึกว่ามันโอเคนะ โอเคสำหรับเราแหละ เราก็เลยรู้สึกดีด้วยนะ แล้วไม่รู้สึกดีกับคนลาวเหรอ ก็รู้สึกดีเหมือนกันแหละทุกคน แต่ว่าเราจะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย มันก็ต้องคิดนิดนึงเนาะว่าเขาจะดูแลเราได้ไหม ว่าคบกันไปอะ มันจะอยู่กันรอดหรือเปล่าอะนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ บางทีเราก็เป็นผู้หญิงอะ บางทีก็ไม่อยากคบแล้วก็เลิก เลิก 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 แล้วก็คบ คบ อะไรแบบนี้ ก็ไม่อยากแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าก้อยพูดแล้วไปแบบพาดพิงของใครบางคนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็จะมาคุยกันประมาณนี้เนาะทุกคน ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วกันเนาะ สบายดี สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เว้าลาวปนไทยคือเก่า สบายดี สวัสดีค่ะ